เมื่อไหร่จะได้ไปคะ
นี่ทำไมไม่ไปตั้งแต่เมื่อวาน
ฮะ เมื่อไหร่จะได้ไป
ทำไมไม่ไปตั้งแต่เมื่อวานล่ะ
เชิญมาเร็วๆ มาเร็ว
ไม่จ้ะ
เร็วมาเร็ว
พี่ก็ไปก่อนสิ
เลี้ยงหน่อยนะวันนี้นะ
ไม่มีตังค์
ไม่มีก็อยู่บ้าน เพราะว่าหาคนเลี้ยงไง ถ้าไม่มีก็อยู่บ้านนะ ถ้าจะไปด้วยก็มาเลี้ยงเลยนะ
ไปด้วยก็ไม่เลี้ยงหรอก
งั้นอยู่บ้านไม่ต้องไป นี่ไง ในที่สุดลูกก็ได้มากินร้านนี้แหละ มีคนลางคนจะมาแอบกินปลาลูก แต่ไม่ทันละ ลูกมาแอบกินปลาก่อน ใช่หรือไม่ ของเขามาแล้ว นี่ไง ของเขามีแบบหนังด้วย แต่ส่วนของคนนี้เขาไม่เอาหนัง เขาไม่เอาหนังนี่จ้ะ เขาไม่เอาหนังคนนี้นะ เขาบอกเขาไม่ชอบ เขาก็จะราดฉ่ำๆเลยจ้ะของเขานะ ตอนนี้เขากำลังโมโหหิว เขาก็จะโซยละ กินไม่หมดชนิดว่าห่อไปเลย มาพร้อมกับน้ำซุป ซดน้ำซุปควบ ดาดปาก <laughs> เป็นได ดาดปาก จื่อบ่ คิดว่ามันบ่ฮ้อนบ่ คือซวบใส่ยังไงได้เมื่อกี้นี่นะ วนกินรอบเมืองได้วันนี้ มีแต่ร้านหยุดปีใหม่ จนเสื้อขาวโมโหหิว เอ้า เขาก็จะจ้วงคำใหญ่ๆของเขา น้ำซุปเป่าบ้างนะ ถ้าไม่เป่าก็ดาดปากโลด อิ่มไหมเนี่ย ไม่อิ่มก็สั่งอีกนะ ไก่ชิ้นใหญ่ๆ อือหือ เต็มปากเต็มคำ มาละ คำสุดท้ายเขามาละ ตามด้วยน้ำซุปของเขา ดูคำนี้ ดูคำนี้ อื้อหือ หมด อิ่ม อิ่มหรือไม่